ตอนนี้หมายเลขแปดสิบนะครับน้องดูด้านะครับไปแล้วนะครับก็เขาเรียกว่าลีลาในการโชว์นะครับตอนนี้แต่โหน้องดูด้านะครับออกสตาร์ทนำเพื่อนไปก่อนเลยแล้วก็มีโชว์น้องดูด้านะครับมีการโดดแล้วก็โชว์มือด้วยบางคนแล้วโดดแล้วไม่ไหลไปต้องดูน้องดูด้านะครับตอนนี้น้องดูด้าไปสุดๆเลยนะครับเขาเรียกว่าไปกันเต็มๆเลยนะครับรุ่นนี้ดูด้าดูด้าครับโดดไปแล้วเล่นพาด้วยนะครับต้องถามว่าน้องดูด้า มีท่าจะบ้าหรือไม่ตรงนี้เราต้องดูนะครับ นักแข่งแล้วนะครับลายตรงนี้นะครับต้องดูด้วยให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดลายตรงนี้นะครับ ให้เปิดลายตรงนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งมาแล้วนะครับหมายเลขแปดสิบน้องลูด้านะครับต้องดูการใส่ตรงนี้กับน้องลูด้าแล้วนะครับน้องลูด้ามาเต็มๆเลยมา บางครั้งน้องลูด้าก็ต้องยกคันเร่งแล้วก็โดดมาแล้วก็ไปน้องลูด้าก็ต้องเปิดคันเร่งแล้วก็ไปใส่ไปแล้วตอนนี้ที่ตามมาคือเป็นน้องแจ็คกี้ครับ ที่สอง อันดับที่สองเป็นน้องแจ็คกี้หมายเลขห้าสิบห้าจากชุมแพจังหวัดขอนแก่น แล้วก็หมายเลขแปดสิบก็จากขอนแก่นเหมือนกันนะครับจากขอนแก่นตอนนี้น้องลูด้าโดดไปแล้วนะครับแต่น้องแจ็คกี้ไม่โดดต้องไหลไปนะครับต้องตามบ้านอันดับสี่ตอนนี้ต้องเป็นสัญชัยสายสมุทรนะครับจากอำนาจเจริญนะครับหมายเลข สี่สิบสองนะครับ กับน้องสัญชัยสายสมุทรนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นคุณพ่อเลยนะครับเพราะคุณพ่อน้องสัญชัยสายสมุทรครับคุณพ่อนักแข่งในระดับตอนนี้เขาเรียกว่านักแข่งในระดับประเทศไทยมันอยู่หน้าสนามตรงนี้แล้วเราต้องบอกว่าคือนักแข่งตรงนี้เขาถามว่าเขาขอชัยชนะหรือไม่เขาต้องการมาขี่ช่วยและออกกำลังกายต้องการมาซ้อมนะครับน้องลูด้าแล้วก็ตามด้วยน้องแจ็คกี้นะครับโอ้โห น้องแจ็คกี้สร้างความหวาดเสียวให้อีกแล้วนะครับโอ้โหนะครับต้องดูด้วยนะครับ ระหว่างน้องลูด้าขี่ยามาฮ่านะครับน้องแจ็คกี้สัญชัยสายสมุทรหมายเลขสิบสองตอนนี้มาเป็นอันดับสี่ต้องไล่แล้วนะครับ ต้องไล่แล้วหมายเลขสิบสี่นะครับไม่ทราบอ้าวตอนนี้หมายเลขว่าอะไรนะครับ คันเร่งเกิดแล้วครับกับอันดับที่ห้าหมายเลขว่าอันดับที่หกไม่ทราบว่าอยู่ไปตรงไหนตรงนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยังต้องการรถ รถไฟป่าอยู่ในสนามและไม่ทราบว่ารถมีกี่คันด้วยนะครับ
ดูได้หนึ่งสอง
ว่าหกคันนะครับตอนนี้ผู้บรรยายอาจจะ
สาม ห้า
มืดตึ๊บมืดตึ๊บหกยังเหลือหกหกเหมือนเดิม
ดูได้ไปแล้วครับ
ตอนนี้คุณพ่อ ช่างนี่นะครับจะ เขาเรียกว่าคุณพี่ดาบนกนะครับตัดมาแล้วนะครับโอ้โหระหว่างน้องแจ็คกี้ระหว่างน้องยาแล้วครับเข้าวงในแล้วโอ้โหเขาเรียกว่าลุ้นกันเต็มๆเลยนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับก็เขาเรียกว่าอะไร อ่า คุณพี่ดาบนบนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในทีม อานันต์ยนต์นะครับอานันต์ยนต์ในช่วงตอนนี้ ไม่ต้องลุย น้องเขาขี่อยู่ไกลขนาดนี้อ่าตอนนี้ดาบนบบอกว่าขอกล้องหน่อยขอกล้องแว่นตาแว่นตา อ่าแว่นตานะครับก็ถามว่าน้องแจ็คกี้แว่นตาทำหล่นตรงไหนนะครับก็จะนี้มีการเชื่อมเสียงกันไม่สามารถสามารถทุมาสิง จะลงด้วยหรือไม่ตรงนี้นะครับอยากทราบว่าสร้างความมันให้กับท่านผู้ชมในสนามตรงนี้นะครับตอนนี้ ใครที่มองมากลางสนามตรงนี้นะครับอาจจะที่ดาบนบอยู่กับผมตรงนี้เลยลุ้นท้ายอย่างเดียวไอ้น้องดูได้เสียจังหวะไปนิดเดียวสะบัด นะครับตอนนี้น้องแจ็คกี้ไปแล้วนะครับน้องดูด้าก็ไปได้แล้วนะครับน้องแจ็คกี้เข้ามาเอาแว่นตาคว้างเลยคว้างแว่นหน่อยน้องดูด้าโอ้ยใส่เสื้อกันฝนด้วยโอ้โห คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ น้องแจ็คกี้ต้องใส่เสื้อกันฝนตลอด เพราะว่าไม่ว่าอยู่นอกบ้านหรืออะไรครับโอ้โหน้องไอ้ลุยหน่อยน้องไม้สันใจสายสมุทรนะครับ ต้องไล่แล้วโอ้โหตอนนี้เริ่มมีโดดแล้วนะครับ มาเรียกว่าสนามนี้นะครับท็อปที่โดดจริงๆเลยนะครับ สี่สิบสี่ยังมาได้สบายสบายครับผม นะครับต้องลุยกันตรงนี้ ไม่ต้องลุยมากพี่น้องพี่น้องแหมรู้จริงๆวันนี้ถอดรองเท้าวิ่งเลยต้องการแว่นตาแว่นตาของลูกชายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
นะครับ
น้องดูด้ายังมาทิ้งสบาย
มาแล้วครับดูได้ครับ
เบาๆเด็ก
ไปแล้ว
เปียนะครับเด็กยีเชียวเปีย นะครับ เอาละครับหมายเลขสิบเจ็ดไม่แน่นะครับ
โอ้ครับ
อยากให้น้องแจ็คกี้หมายเลขสิบเจ็ดไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ระหว่างหมายเลขสิบเจ็ดกับน้องแจ็คกี้นะครับตอนนี้ระหว่างสองสามนะครับไม่แน่นะครับน้องนูด้าไม่ต้องเชียร์แล้วนะครับน้องนูด้าไม่ต้องเชียร์แล้วนะครับต้องเชียร์น้องแจ็คกี้กับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับไม่ทราบว่ามาจาก
หมายเลขสิบเก้าน้องบาสนะครับน้องบาสจากยุทธยา
อ่าอยุธยาหรือเปล่านะครับหรือนครสวรรค์นะครับไม่ทราบว่าน้องโก้กับน้องบาสหรือเปล่านะครับไม่ทราบว่าพี่เลี้ยงยังเชื่อมาหาผมหน่อยตรงนี้นะครับถ้านักแข่งเปลี่ยนเบอร์รถไปแล้วนี่ผมไม่สามารถจะบรรยายได้ตรงนี้นะครับ นะครับผมเรื่องมาหมายเลขสี่สิบสี่ด้วยนะครับ นักแข่งที่มาตรฐานโปรดสังเกตหมวกกันน็อกนะครับจะเสริมปีกปีกหมวกกันน็อกเพื่อต้องการ กันโคลนน้องหน้า
โอ้โหดูหน้าไปแล้วครับ
ถ้าจะบ้าทำให้ดูได้ไหม นะครับ อยากให้น้องดูด้าทำท่าจะบ้าให้ดูหน่อยสิบสองรอบสนามนะครับกับกรรมการเช็ครอบนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมมีความสะใจและความมันในรุ่นนี้นะครับกับสิบสองรอบสนามถ้าอยู่ในสนามไทยแลนด์นะครับจากสิบห้าวินาทีอยู่ในสนามไทยแลนด์แล้วจะอยู่ในอยู่ประมาณสิบหกรอบสนามของ ของรอบสนามนะครับก็คือรุ่นนี้นักแข่งเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเพราะว่า สิบสองรอบสนามตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณแปดนาที
หมายเลขสิบเจ็ดนะครับจากสกลนครนะครับตอนนี้ดูดูหน่อยครับผม
นะครับ สิบสองรอบสนามใช้เวลาแปดนาทีถ้าในไทยแลนด์นะครับก็คือสิบหกรอบสนามจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีคือตอนนี้สิบสองรอบสนามของตอนนี้อยากให้ผู้ชมของบ้านเรานะครับได้ชมกันแบบเต็มๆเลยน้องลูด้า
ดูได้
เต็มๆเลยนะครับตอนนี้น้องลูด้าคือไปได้คือหนึ่งอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมพูดว่านักแข่งน้องใหม่นะครับหมายถึงว่า นักแข่งที่เป็นมือระดับอาชีพแล้วเขาขี่การเข้าโค้งการยกเท้าการเข้าโค้งเขาขี่กันหมดเขาขี่กันแบบสบายสบายไม่ล้น ไม่มีการอะไรนะครับการหมายเลขหนึ่งนะครับ กรรมการธงเหลืองตรงนี้เรามีไหมนะครับกรรมการธงเหลืองนะครับก็ขอให้ตอนนี้รถยังอยู่ที่ในในโค้งตรงนี้นะครับ ธงเหลืองของเราอยู่ตรงนี้ไปไหนมีไหมเอ่ยครับกรรมการธงเหลืองของเราตรงนี้มีไหม นะครับน้องแจ็คกี้ระวังไว้หน่อยนะครับน้องแจ็คกี้ระวังไว้หน่อยนะครับมีรถอยู่ในโค้งหนึ่งคันนะครับหมายเลขห้าสิบห้าน้องแจ็คกี้นะครับจากชุมแพ นะครับ จากชุมแพตรงนี้แล้วก็หมายเลขสี่สิบสองตอนนี้สัญชัยสายสมุทรขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วตอนนี้หมายเลขเราต้องดูด้วยนะครับตรงนี้ก็มาแล้วนะครับหมายเลขแปดสิบน้องลูด้าตอนนี้เริ่มน็อกรอบแล้วนะครับน้องลูด้า จะเริ่มน็อกรอบคนอื่นแล้วนะครับก็ไปได้นะครับต้องไปได้นะครับไปไปได้นะครับไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับ ถ้าไม่ไหวก็เข็นรถออกไปนะครับเข็นรถออกไปนะครับก็เราก็เป็นไรร่วมสนุกด้วยกันนะครับก็คืองานตรงนี้เราช่วยพี่นึกของเรานะครับพี่นึกนะครับ พี่นึกเสลภูมินะครับหมายเลขมองโอ้โห
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
น่าจะตกก็ฝนตรงนี้กลางเนินชัดเจน นะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับโอ้โห น้องกิ๊กกี้ของเรานะครับดูที่เนินนะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมดูที่เนินนะครับว่าระหว่างน้องกิ๊กกี้นะครับก็ถามว่านักแข่งขี่อดออมคันเร่งหรือเปล่าใส่กันเต็มๆไม่กลัวกันอยู่แล้วน้องแจ็คกี้เอาแล้วนะครับน้องแจ็คกี้ จะจะเฟี้ยงแว่นออกหรือเปล่าตามมาด้วยสัญชัยสายสมุทรแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขสี่สิบสี่แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบหมายเลขแปดสิบคือน้องนูด้าครับน้องนูด้าคือต้องการน็อกรอบอย่างเดียวนะครับน้องนูด้าคือน็อกรอบอย่างเดียวนะครับนี่นะครับคือน้องตบมือเป็นกำลังใจกับเบอร์แปดสิบด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือดูได้นะครับผม
ตบมือให้หน่อยกับน้องแปดสิบนะครับแปดสิบน้องนูด้านะครับก็คือหนึ่ง แล้วก็สร้างความสะใจให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ที่หนึ่งหลอกรอบที่สองเลย
ก็ เป็นสีสันนะครับของเราตรงนี้ นะครับกับน้องนูด้าของเรานะครับก็ตอนนี้น้องนูด้าไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นเอาตายหรืออะไรอย่างไรก็ได้แต่ไม่ใช่เลยครับคือสร้างความสะใจสร้างความน่ารักให้ท่านผู้ชมเท่านั้นเอง
จะกี่เริ่มไป
นะครับเดี๋ยวดูน้องนูด้านะครับครับไงน้องนูด้าจะทำท่าจะบ้า นะครับถ้าจะบ้านะครับให้ท่านผู้ชมดู
ดูนะครับ
นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เนาะ นะครับ ตอนนี้ที่สอง ระหว่างสองคนนะครับห้าสิบห้ากับแปดสิบนะครับ ตอนนี้เราต้องดูว่าใครนอกรอบใครนะครับ หรือว่าน้องแจ็คกี้แซงน้องนูด้าไปแล้วนะครับเราต้องไล่กัน เนี่ยระหว่างสองคนนี้โดดโดดเหมือนกันนะครับถ้าโดดไกลโดดกันถ้าโดดหย่อนก็โดดเหมือนกัน นะครับตอนนี้ผู้กรรมการยกรอบแล้วนะครับบอกว่าเหลือหนึ่งรอบสนามเหลือหนึ่งรอบสนาม
ลูด้าครับลูด้ามาแล้วครับ
เนี่ย น้องนูด้าตามแจ็คกี้นะครับเราต้องดูว่า สามสี่ห้าจะเป็นใครนะครับโอ้โห ตอนนี้คุณพี่ดาบนบบอกว่าทำไมน้องแจ็คกี้ต้องใส่เสื้อกันฝนด้วยต้องใส่นะครับไม่ใส่ไม่ได้เพราะน้องแจ็คกี้เป็นหนุ่มแล้วต้องหาให้น้องแจ็คกี้ใส่เสื้อกันฝนไว้ด้วยบางครั้งจะไปเจอพิตตี้สาวสวยตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าน้องแจ็คกี้ต้องใส่เสื้อกันฝนแล้ว นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ โอ้โหนะครับระหว่างเครื่องยนต์ของอ่าน้องสัญชัยสายสมุทรนะครับน้องใหม่